สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่ทางโรงเรียนอนุบาล Baansuan เราจะจัดการ สอนผ่านวิดีโอนะคะครูจอยขอแนะนำ worksheet สัปดาห์นี้ก่อนนะคะในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันเรื่องของการเจริญเติบโตของ ต้นถั่วลันเตานะคะซึ่งเพลงที่ครูจอยนำมาใช้คือเพลง Can You Plant a Bean นะคะมาดูที่ Worksheet 1 กันก่อนเลยนะคะ Worksheet 1 จะเป็น part of plant นะคะซึ่งในวิดีโอเราจะครูจอยกับเด็กๆก็จะทำไปพร้อมกันกับผู้ปกครองเลยนะคะ ส่วนใบงานที่ 2 จะมี2งานในใบงาน 1 ใบงานนี้นะคะใบงานแรกจะเป็นเรื่องของ life cycle of pea นะคะก็คือครูจอยจะให้เด็กๆทำเองหลังจากที่วิดีโอเสร็จแล้วดูวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆจะเป็นคนเลือกแปะเองว่าอันไหนคือขั้นตอนที่ 1 2 3 เริ่มจากเมล็ดหรือเริ่มจากอะไรก่อนนะคะจะลองดูว่าเด็กๆเข้าใจลำดับเหตุการณ์ การเจริญเติบโตหรือเปล่านะคะ แล้วในข้อที่ 2 how many pea ก็คือเด็กๆจะนับจำนวนเมล็ดแล้วก็วงกลมตามจำนวนวงกลมในตัวเลขตามจำนวนที่นับได้นะคะซึ่งคนไหนถ้ายังจำตัวเลขไม่ได้ ให้รับตั้งแต่ 1 2 3 4 ไปจนถึงจำนวนที่เขานับเมล็ด ถั่วลันเตาได้สมมุติว่านับได้ 7 ก็ให้เขานับไป 1 2 3 4 5 6 7 ถึงเลข 7 แบบนี้นะคะ ต่อไป worksheet ที่ 3 นะคะ จะเป็นการให้นับแล้วเขียนตัวเลขนะคะให้เด็กๆลองเขียนเองเลยเขียนถูกเขียนผิดไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเด็กๆคนไหนจำตัวเลขไม่ได้ครูจอยมีข้างล่างนี้อยู่แล้วนะคะให้นับนะคะอันนี้ไม่ได้ตัดแปะนะคะอันนี้มีไว้เพื่อให้ช่วยเด็กๆนับ สำหรับเด็กๆที่ยังจำตัวเลขยังไม่ค่อยได้นะคะ แล้วให้เด็กๆเป็นคนเขียนเองนะคะ และใบงานที่ 4 คล้ายๆกับ Life Cycle เหมือนกันอันนี้ก็เป็น Life Cycle เหมือนกันอันนี้ครูจอยอยากให้เด็กลองทำเองทั้งหมดเลย เพราะอันในวิดีโอเนี่ยเขาจะได้ดูวิดีโอของลิซิกี้ซึ่งจะมีตั้งแต่เมล็ดเล็กจนถึงต้นโตเลยแล้วก็เขาเอาไปทำอาหารแต่ทีนี้ครูจอยอยากรู้ว่าเด็กๆเข้าใจไหมว่าลำดับเหตุการณ์ว่าอันไหนจะต้องมาก่อนมาหลังจากโตแล้วไปเล็กหรือจากเล็กแล้วค่อยๆโตครูจอยอยากดูความเข้าใจของเด็กๆนะคะ และสุดท้ายใบงานนี้ยากสุดเป็นเรื่องของอนุกรมนะคะ เป็นเรื่องของ pattern นะคะ ในวิดีโอครูจอยได้ อธิบายผ่านบอลสี แล้วก็อธิบายผ่าน Happy Face ต่างๆ ครูจอยอยากให้น้องๆลองทำดูในข้อ 2 ข้อที่เหลือ เพราะว่าในวิดีโอเนี่ยครูจอยได้อธิบายและทำไปกับน้องๆในข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 เหลืออีก 2 ข้อหลังอยากให้น้องๆลองทำเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้น้องทำเองดูว่าน้องๆจะเข้าใจไหมนะคะ ผิดถูกครูจอยไม่ว่าแต่ครูจอยอยากรู้ว่าในระหว่างการทำในขั้นตอนการทำของน้องๆน่ะเป็นยังไง น้องเข้าใจหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอยู่แล้วที่โรงเรียนนะคะ และนี่ก็เป็นใบงานทั้งหมดที่เราจะทำกันในสัปดาห์นี้ สุดท้ายนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายครูจอยอยากฝากไว้ในเรื่องของการ ดูวิดีโอนะคะ ในการเรียนผ่านวิดีโอ ด้วยความที่ ในบริบท น้องๆอยู่ที่บ้านอาจจะมีความยากง่ายในการเรียนต่างกันไปไม่เป็นไรนะคะ เราจะกลับมาเรียนรู้พร้อมๆกันใหม่ที่โรงเรียนนะคะสำหรับน้องๆแต่ละคน ทักษะการเรียนอะไรเป็นยังไงนั้นอย่างที่ครูจอยได้บอกเรื่องต้นแล้วว่าเรามีการแบ่งกลุ่มกัน แล้วเราจะมาแบ่งกลุ่มกันที่โรงเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนที่เหลือครูจอยก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ สู้ๆนะคะ ช่วยสอนน้องด้วย แล้วก็พยายามพูดภาษาอังกฤษกับน้องให้เยอะๆที่บ้านด้วยนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนี้ครูจอยคาดหวังว่าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ในวันอังคารค่ะขอโทษ ในวันอังคารที่จะถึงนี้เราจะได้กลับมาเจอกันที่โรงเรียน หากสถานการณ์ไม่มีอะไรที่แย่ลงนะคะ หากจำนวนผู้ติดเชื้อไม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ โรงเรียนเราจะเปิดเรียนตามปกตินะคะ แล้วเรามาเจอกันที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ